ครับ นี่คือโฉนดที่เราเอากลับมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นโฉนดสามแปลงนะครับ ที่เราจะเอากลับมาเป็น asset ของ Antonio นะครับ เพื่อที่จะสร้าง Passive Income ให้กับผู้ร่วมทำธุรกิจกับเรานะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากมี Passive Income แบบนี้นะครับ คือเราจะเป็นคนทำให้นะฮะ หมายถึงว่า เพื่อนๆที่ร่วมทำธุรกิจกับเราเนี่ยอยู่เฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรเนี่ย เราจะทำ Passive Income ให้เกิดขึ้นจริงกับทุกท่านที่ร่วมทำธุรกิจกับเรา สวัสดีครับ วันนี้เราก็ออกเดินทางกันอีกแล้วนะฮะ สำหรับจุดหมายของเราวันนี้นะฮะคือสำนักงานที่ดินวิเชียรบุรีนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้เราก็มาทำตามสัญญานะฮะแบบลุงตู่กับลูกค้านะครับ ว่า เราก็จะมีนัดหมายกับลูกค้านะสำหรับลูกค้ารายนี้ของผมก็คือเป็นหนี้ธนาคารเดิมอีกแล้วนะคือกสิกรไทยนะครับ แล้วก็เจรจา haircut หนี้กันจบไปเรียบร้อยนะฮะ ก็ตัดยอดหนี้แล้วก็เราก็หาเงินตัดให้บางส่วนนะเพราะลูกค้ามีสตางค์อยู่แล้วนะครับ ก็มาใช้บริการสินเชื่อจากทางเรานะฮะซึ่งไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าลูกค้าก็รวบรวมสตางค์มา ของตัวเองด้วยนะฮะไปตัดหนี้กับกสิกร แล้วก็จะมีหลักประกันบางส่วนที่มาอยู่กับทางเรานะฮะซึ่งตรงนี้เราก็ประสานงานกับลูกค้าเรียบร้อยนะฮะเช้านี้เราก็เดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ เพื่อที่ไปจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะก็คาดว่าอีกสักพักหนึ่งคงถึงแล้วนะครับ วันนี้เราตอนแรกจริงๆเรากะว่าเราจะไปนอนที่นั่นนะแต่ว่า ด้วยการติดต่อประสานงานผิดพลาดเล็กน้อยเลยต้องออกจากกรุงเทพแต่เช้าตรู่เลย นะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันแล้วกันว่าบรรยากาศที่ที่ดินสำนักงานวิเชียรบุรีนะฮะเพชรบูรณ์สาขาวิเชียรบุรีเป็นยังไงนะคนจะเยอะหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับเราก็นั่งรถมากันประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะฮะ อีกอึดใจเดียวจะถึงที่ดินแล้วนะครับ วันนี้ก็ไปเช้าเย็นกลับนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จกี่โมงนะครับ วันนี้แต่ว่า ก็น่าจะ ไม่ช้านะ ผมไม่แน่ใจว่าที่ดินที่วิเชียรบุรี จะคึกคักหรือเปล่านะแต่ว่า เดี๋ยวถึงหน้างานแล้วจะถ่ายคลิปมาฝากนะครับ ครับถึงสำนักงานที่ดิน สาขาวิเชียรบุรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ มาถึงก็ลูกค้าเขาตั้งเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ เราก็เอกสารมาแนบเรื่องเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกว่าเคสนี้นะฮะผมหลบแดดนิดนึง เคสนี้เนี่ยลูกค้ามีเงินไถ่ถอนแล้วนะครับ แล้วก็ ขาดเงินแค่บางส่วนนะฮะก็เราก็เติมเต็มตรงนั้นให้เรียบร้อยนะฮะลูกค้าจะได้เอาไปหมุนทำธุรกิจต่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยลูกค้าก็ต้องมาไถ่ถอนคืนหลักประกันออกไปอยู่ดีนะฮะสำหรับเคสนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเอ่อต้องขออนุญาตคุยข้างนอกนะเพราะว่าที่ดินคนเยอะ ก็เคสนี้เนี่ยนะครับดูแลกันมาตั้งแต่ต้นปีหกห้านะครับนะ จนมาสุดท้ายเนี่ยเกือบจะปลายปีหกห้านะใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดเดือนนะที่นวดนวดเฟ้นนะครับ ลูกค้าผมอันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้นวดเฟ้นลูกค้าผมนวดเฟ้นแบงค์นะก็ นวดกันไปนวดกันมานะจนถึงขั้นฟ้องนะครับแล้วก็ไปทำยอมที่ศาลนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปเอาเป็นว่า เป็นสอง topic เลยแล้วกันนะ topic แรกคือผมมาตัดหนี้แล้วก็รับจำนองที่ดินกับลูกค้านะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งเนี่ยนะครับอีก topic หนึ่งก็คือว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยใช้เวลาที่จะในการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย นะฮะ นวดกันไปนวดกันมาใช้เวลาประมาณเกือบปีนะฮะกว่าจะจบแบบ happy ending ต้องบอกเลยว่าเคสนี้จบแบบ happy ending นะฮะคือหนึ่ง ไปทำยอมที่ศาลก็เป็นการทำยอมแบบดอกเบี้ยดอกเบี้ยดีดอกเบี้ยถูกเงื่อนไขผ่อนชำระได้คือไม่ได้เป็นการทำยอมแบบตะพึดตะพือนะทำยอมไปก่อนแล้วไปตายเอาดาบหน้าไม่ใช่นะเคสนี้เป็นทำยอมแบบดีอ่ะนะเป็นเงื่อนไขที่ลูกค้าผ่อนได้สองในระหว่างที่เราทำยอมนะเราก็มี tactic เทคนิคนะจนสุดท้ายแล้วตัดหนี้ให้ลูกค้าได้นะฮะก็ discount กันไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลักประกันมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ นะเราก็มาเติมเต็มเงินบางส่วนเท่านั้นเองเพราะลูกค้ามีสตางค์อยู่แล้วนะก็จบ happy ending เรียบร้อยเดี๋ยวเอาโฉนดกลับไปฝากเพื่อนๆนักลงทุนที่ร่วมทำธุรกิจกับ Antonio นะฮะเดี๋ยวมา เล่าให้ฟังกันต่อเดี๋ยวขอไปปฏิบัติภารกิจต่อครับ ครับวันนี้เราคงจบไม่ง่ายนะ เพราะนั้นผมเลยออกมาจากที่ดินก่อนนะวันนี้เรากินข้าวอยู่ที่ ร้านเจ๊สวัยนะเจ๊สวัยไก่ย่างนะครับจะอยู่ใกล้ๆร้าน ตะแปะนะร้านตะแปะที่เราเคยเข้ามากินทีหนึ่งแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันนั้นอาจจะคนเยอะนะครับก็เลยรู้สึกว่าร้านตะแปะไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ก็เลยวันนี้ลองเปลี่ยนร้านอยู่ที่ร้านเจ๊สวัยใกล้ๆร้านตะแปะนะนี่บรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทานข้าวก่อนแล้วผมค่อยเข้าไปที่ที่ดินอีกทีนะฮะเพราะนี่ห่างจากที่ดินประมาณสัก สามสี่โลนะ วันนี้น่าจะยาวนะบอกเลยว่าเอกสารมันเยอะไงครับแล้วก็จริงๆอย่างที่บอกว่าเคสเนี้ยเอ่อ มันจะเป็นในส่วนของตัว เอ่อเราเจรจาปรับโครงสร้างหนี้มันจะมีสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ สัญญาลดหย่อนภาษีนะฮะคือถ้าเกิดเรา ขาย นะหลักทรัพย์ในระหว่างที่เราปรับโครงสร้างหนี้ในคือมีสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพูดตรงนี้ดีกว่าเกียรติเข้าไปถ้าเรามีสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยนะครับมาแนบในวันที่เราปิดหนี้แล้วเราโอนขายเนี่ย แล้วจะมีอีกใบหนึ่งเนี่ยนะที่ธนาคารเขาจะออกให้คือเอกสารการลดหย่อนค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับคือ จะโดนเขาเรียกว่าไงจะประหยัดไปเยอะเลยนะครับจะเสียเงินแค่ล้านละร้อยอ่ะ นะโอนซื้อขายที่กันสมมติไหมว่าเพื่อนๆที่ฟังผมอยู่เนี่ยเป็นหนี้ธนาคารอยู่ร้อยล้านอ่ะร้อยล้านนะครับแล้วเจรจาหนี้จบที่เท่าไหร่ก็ตามนะ และทรัพย์สินที่เราค้ำประกันอยู่กับธนาคารแล้ววันนั้นเนี่ยเราขายทรัพย์เพื่อมาชำระหนี้สมมตินะครับเราขายทรัพย์เพื่อมาชำระหนี้กับธนาคารเนี่ย เอ่อทรัพย์นั้นมูลค่านะสมมติราคาประเมินที่ดินห้าสิบล้านเชื่อไหมครับว่าจะซื้อขายเอ้ยจะเสียค่าธรรมเนียมที่กรมที่ดินเท่าไหร่นะถ้าเรามีนะครับหนึ่งสัญญาปรับโครงสร้างหนี้สองเอกสารลดหย่อนนะซึ่งตัวนี้แบงก์ต้องทำให้นะสองเอกสารนี้นะครับทำให้คุณเสียค่าโอนค่าภาษีนะครับ แค่นะครับล้านละร้อย ห้าสิบล้านคุณเสียแค่ห้าพัน นะอันนี้คือ เอ่อรัฐบาลเขาออกมาเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือพระราชอะไรสักอย่างเกี่ยวคือเป็นกฎหมายออกมานะครับลดหย่อนนะค่าโอนค่าภาษีค่าอากรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้ลูกหนี้นะครับที่มีการปรับโครงสร้างหนี้แล้วมีการขายทรัพย์เพื่อมาชำระหนี้กับธนาคารนะช่วยลูกหนี้ในการจบหนี้นะครับนี่คือข้อดีของทริคอันนี้นะผมก็ฝากเอาไว้นะวันนี้แหละก็เราก็ติดขัดนิดนึงเพราะว่าแจ้งพี่เขาไปแล้วนะแต่ว่าพี่เขาไปประสานงานกับธนาคารยังไงไม่เคลียร์นะเราก็เลยต้องติดขัดตัวนี้แหละแต่ว่าวันนี้ก็คงจะจบแล้วนะครับอาจจะอาจจะเย็นนิดนึงอ่ะผมเดินเข้าไปกินข้าวอีกทีแล้วกัน นะขออนุญาตทานข้าวแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปปฏิบัติภารกิจที่กรมที่ดินต่อ
อาหารมาแล้วฮะแต่ที่สั่งไปยังมาไม่หมดนะอันนี้ผมยังไม่ได้ชิมนะไก่แต่ว่าส้มตำปูปลาร้านะครับ กับตับหวานนี่โคตรอร่อย โอเคครับทานข้าวก่อนครับ
ครับก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะฮะมานั่งต่อที่กรมที่ดินนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองโมงครึ่งนะจริงๆผมเบื่อการที่ต้องมานั่งรอที่กรมที่ดินมากเลยนะเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับผมจะมอบอำนาจให้กับทีมงานมาทำนะแต่ว่าวันนี้มันเป็นกรณีที่มันมีที่หลายแปลงนะแล้วก็แต่ละแปลงก็มีสิ่งปลูกสร้างนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ไม่อยากมอบอำนาจมาแล้วมันอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับเผื่อผิดพลาดอะไรจะได้เซ็นได้เลยนะครับก็ มีปัญหาเรื่องเอกสารนั่นแหละของลูกค้านะครับเพราะว่ามีเอกสาร มีโฉนดหลายแปลงนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะต้องถ่ายถอนธนาคารแล้วก็ถ่ายถอนขายถ่ายถอนแล้วจำนองถ่ายถอนแล้วขายถ่ายถอนธรรมดาแล้วก็ไปจำนองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่วันจะต้องมาทำนิติกรรมเนี่ยควรจะมาประสานกับเจ้าหน้าที่ที่กรมที่ดินนะล่วงหน้าสักวันหรือสองวันนะฮะถ่ายสำเนาโฉนดทุกอย่างที่เราจะต้องทำมาคุยกับเขาก่อนให้เขาเตรียมเรื่องไว้ให้ มันจะได้เร็วนะทีนี้ว่าอันนี้มาอยู่ต่างจังหวัดที่เพชรบูรณ์นะผมก็จำเป็นจะต้องมา เลยไม่อยากมอบหน้าให้เพราะเดี๋ยวติดปัญหา ก็หนึ่งวันเต็มๆฮะ <laughs> เวลาในการทำงานผมหายไปหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่โทรเข้ามาหาผมหรือผมไลน์ไลน์เข้ามาหาผมผม ไม่ตอบหรือตอบช้าหรือบางทีไม่รับสายก็ด้วยเหตุนี้แหละครับมันจะติดนู่นติดนี่ทั้งวัน ต้องขออภัยด้วยนะก็เดี๋ยวนั่งรอต่อนะ น่าจะเสร็จสักสี่โมงแล้ววันนี้เดี๋ยว นั่ง เงียบๆคนเดียวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาคงเรียกไปเซ็นเอกสารแล้วครับ สี่โมงแล้วครับวันนี้ จะได้กลับกรุงเทพกี่โมงไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าออกจากนี่ห้าโมงกว่าผมก็คงถึงกรุงเทพประมาณเที่ยงคืนอีกแล้วนะ ว้ายหมดแรงฮะพรุ่งนี้เช้าก็ต้องมีนัดลูกค้าแต่เช้าอีก โอ้ชีวิตผม ทรมานมาก โอเคครับเดี๋ยวนั่งรอต่อด้วยความหวังว่าจะเสร็จทันสี่โมงครึ่งนะฮะ เพราะเขาปิดรับเงินน่าจะสี่โมงครึ่งนะ ตอนนี้นั่งอยู่ที่หน้าห้องการเงินพอดีเลยครับ โอเคฮะนั่งรอต่อไป ครับก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ เราก็ยังไม่เสร็จ เพราะว่า ลูกค้ามี ที่ดินหลายแปลงนะฮะถ่ายถอนจากกสิกรไทยแล้วก็บางแปลงก็เอามาจำนองไว้กับผมบางแปลงก็ขายนะก็เลยวุ่นวายนิดนึงนะ น่าจะถึงกรุงเทพค่ำมืดอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ ภารกิจวันนี้นะ เราก็กลับบ้านแล้วไม่พูดอะไรมากนะก็ ประมาณนี้แหละคือเอาเงินของทุกท่านมาร่วมการลงทุนนะครับโดยการ ตัดหนี้ให้กับลูกค้าของ Antonio นะครับที่ เป็นหนี้เสียกับธนาคารแล้วเราก็เจรจาปรับโครงสร้างหนี้ให้เขานะฮะแล้วก็ได้ haircut กันไปนะ haircut เสร็จเราก็เอาเงินของผู้ร่วมลงทุนทุกท่านมาตัดออกไปนะครับแล้วก็มีหลักประกันติดไม้ติดมือกับออฟฟิศนะฮะเอาไว้เป็น เขาเรียกว่าเป็นหลักประกันที่อุ่นใจนะครับก็ประมาณนี้แหละใครที่อยากจะร่วมทำธุรกิจกับ Antonio ก็ติดต่อเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับแล้วก็ ไลน์ดีผม แอท Antonio นะครับสนใจไลน์เข้ามาคุยรายละเอียดกันนะครับแล้วก็รับรองว่า Passive Income ให้เงินทำงานกับ Antonio จะคุ้มค่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มไม้เต็มมือให้กับผู้ร่วมทำธุรกิจกับเราทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับกลับกรุงเทพสวัสดีครับ